อ่าสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับ พบกับผมอีกคือเก่าครับ พี่น้องครับตี๋ใหญ่จุปามาไหนครับผม โอ้ มื้อนี้มาผู้เดียวครับ โอ้ห้อยตำหญ้าแตกอยู่ตัวละ ฟังพุ่นพี่น้อง ประมาณสี่มือแล้ว บ่ได้มายาม มื้อนี้มาผู้เดียวครับ ทีมงาน ติดทุดภารกิจครับ ภารกิจด่วน แม่มคือบ่ล่ะ ก็คาดว่าสิคืออยู่ดอกครับคิดว่านะ เออ มาผู้เดียวอีกคือเก่าหรอครับหมานบ่มื้อนี้ อาจจะมีแต้มให้ท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งบ่ รอติดตามนะครับเด้อ หากินหาอยู่กับตี๋ใหญ่จุบามาไหนก็แบบนี้แหละครับ กำหนดบ่ได้ดอกว่าสิได้โตหรือบ่ได้โต มันก็มีหมานแน่บ่หมานแน่ละเอ้า ลุ้นไปพร้อมๆกันเอาหญ้าออกกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นวันหยุดมื้อนี้ วันหยุดก็มายาม อืม อืม เบิ่งแบบยาวๆโลด ได้โตบ่ อืม ถอดออกเลยเออ อืม ถอดไม้ลักออกกันพี่น้องที่เสียบไว้นั่นนะ บัวปะบัวปะบ่ มันก็โดนเราดิไป เอ๊ะปลาเข็งไหม ปลา เข็ง อืมมันยาวออก กล่องกระสันเนี่ยเด้อครับเด้อ กล่องสั้นเนี่ย ไปเรื่อยๆเบิ่งกันเรื่อยๆยาวๆเบิ่งกันแบบยาวๆรถ เพราะว่าเสียวกลับบ้านแล้วล่ะนี่ บ่ได้ใส่ต่อแล้วล่ะ มัน อยากห้างแล้วพี่น้อง อยากห้างแน่แล้วเบิ่งผลประกอบการก่อน คือบ่ อืม แต่ว่าห้อยตำหญ้าแตกอยู่เด้ ห้อยตำหญ้าแตกอยู่ว่าซั่นว่า เอาลองเบิ่ง อืม ตึกตักตึกตักอยู่ อืม อืมปลาคอตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่ อืมอืมอืม พูด เอา เบิ่งไป ปลาคอตัวใหญ่อยู่ ไปไว้ที่เก่าละ เอ้า อ้วนเอ้ย เอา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  นั่น พุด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  อือ เออเออมุมเดียวดิพี่น้องมุมเดียวดิครับ ไปไปฮือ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  ฮือขึ้นฮือขึ้น ขออนุญาตครับ ปลดหลักตัวนี้ออกกัน มาผู้เดียว ไทยผู้เดียวมันก็ ลำบากแน่น้อย ไปขึ้นไปทั้งโคกพี่น้อง ถ้าพี่น้องขึ้น สาวขึ้นไปทั้งโคกไปละ เออ พุ่นเงาไปพุ่น ครับผม อืม อืม ก็ได้กินอยู่หรอมั้งนี่ พอได้กินอยู่แล้วคิดว่านะ เอาดึงมาเออไปแล้วไปแล้ว ดึงมาดึงมา อู้อู้ ดึงมาพี่น้องมา อืมอืม ดินตำตำขาแล้ว โอ้โหได้หลายตัวอยู่หรอกพี่น้อง สิบกว่าตัวได้อยู่หรอก คอ พี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไป ขึ้นตั้งเออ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  ขึ้นตั้งบกครับขึ้นตั้งบก ตั้งโคก ขึ้นตั้งโคกพี่น้อง เอ้ย เอ้ย เออ นี่พี่ ขึ้นมาแล้ว ดึงมาเลยพี่น้องดึงมาเลย เดี๋ยวจำถอนมาทีเดียว อืม อืมอืม ปุ่นไหลเบิ้งบาดนี่ พี่ เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งปลาคอนับหนึ่งสอง คอสาม ปลาคอสี่ คอสี่ ปลาคอห้าตัว โอ้มันอยู่ครับรอบนี้ ปลาคอหกตัว นี่เขาท่าเขาท่าไว้รอบนี้ ปลาคอหกตัวพี่น้องมีตัวงามปลาเข็งอีก ปลาเข็งหน่อยหลายครับ เอาพี่น้องครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนเด้อ มักคลิปนี้กด ไลค์กดแชร์ให้ตี๋ใหญ่กดติดตามตี๋ใหญ่นะครับเด้อ ตี๋ใหญ่จุปามาไนยินดีต้อนรับ ผู้รับ ชมทุกคู่ทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ คลิปนี้เป็นคลิปต้อนรับ ซีซั่นของปีหกหกครับ ฝาก เอฟ ซี ติดตามตี๋ใหญ่ จุปามาไนกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม มันหมานที่เราครับเปิดหัวครับ